สวัสดีครับ ขณะนี้ เรานำท่านมายังโรงแรม Mekhong Heritage ของจังหวัดนครพนม
มันซูม เข้าใจไหม
เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวครับที่มีห้องพักถึง
เอาไหม
อัดแล้วไงนี่ไง
60 ห้องครับมีห้องประชุมอบรมสัมมนาที่บรรจุ ผู้เข้าอบรมสัมมนาถึง 80 กว่าที่นั่งครับมีแอร์เย็นสบาย มีห้อง รับแขกหรือเขาเรียกว่าห้องล็อบบี้นะครับกว้างขวางโอ่โถงรองรับสำหรับแขกผู้ที่มาเยือนที่จะมาพักอาศัยอย่างสะดวกสบายนะครับและยังมีห้องอาหารที่จัดแบบสไตล์ยุโรป
โอ้มันต้องพูดเราด้วยไง
มีสระว่ายน้ำ ที่อำนวยความสะดวกสำหรับพักผ่อนหย่อนใจช่วงที่ท่านได้มาพักผ่อนและหลังจากนั้นเนี่ย ข้างหลังก็ยังมี วิวทิวทัศน์ที่เรามองเห็นจากโรงแรม Mekhong Heritage มองไปยังฝั่งประเทศลาวเห็นประเทศลาวแล้วก็มีลำน้ำโขงอย่างกว้างใหญ่ ไพศาลเลยจริงๆครับขอเชิญท่านหากท่านสนใจเชิญติดต่อมาที่ตามเบอร์โทรนี้ครับ 0923743574 ครับสวัสดีครับ
โรงแรมและก็ สระว่ายน้ำและวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
พูดไม่นั่นเนี่ยดิ
มาไปส่ง
ขณะนี้เราพาท่านมายังห้องประชุมสัมมนาของโรงแรม Mekhong Heritage ครับ ห้องนี้เป็นห้องสัมมนาที่บรรจุผู้เข้าร่วมสัมมนาอบรมเนี่ยอย่างน้อย 80 ท่านนะครับมีแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาเข้าอบรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นห้องที่ มีความสะดวก สมกับเป็นบรรยากาศของสไตล์ Mekhong Heritage ครับผม
พอแล้วครับ
เดี๋ยว10 วิเอง
ไม่ถึง